สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ กับดวงความรัก ในวันนี้ถ้าการที่คุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้จงทราบเอาไว้ว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ พระพรหมท่านกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอาไว้แล้วทำให้ได้เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังมีความสงสัยว่าเขายังแอบติดต่อกับมือที่3อยู่หรือเปล่า เลิกกันจริงไหม วันนี้ไพ่ออราเคิล ชุดทำดีสมหวัง มีคำตอบให้คุณค่ะ เพียงแค่คุณทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วได้ยินเสียงนี้อีกครั้งหนึ่งตอนที่แกบอกให้ทำจิต คุณก็นึกถึงหน้าคนรักของคุณนะคะ แล้วดูถามไปในจิตว่าเขายังติดต่อกับมือที่3อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วการดูดวงครั้งนี้ของพวกเราจะไม่ติดกรรมต่อกัน อะไรดีๆน้อมรับกลับกันเอาไป แต่อะไรที่ไม่ดีก็ฝากไว้ที่ไพ่ชุดนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นึกถึงหน้าเขาดีๆนะคะ ถามว่าเขาเลิกติดต่อคนนั้นหรือยัง เริ่มค่ะ มาค่ะ เรามาดูให้ไพ่ชุดทำดีสมหวังนะคะ อธิบายความกันว่าเขายังติดต่อกันอยู่ไหม โอ้ย ไม่ค่ะ ไพ่ใบนี้คือเขามีการพูดถึงว่าร้ายกันกับคนที่เป็นมือที่3 หรือเขาอาจจะโดนมือที่3ว่าร้ายใส่ความทำให้เขาเสื่อมเสีย มีแต่สิ่งที่ไม่ดีคำไม่โอเคเกิดขึ้นระหว่างเขาสองคน หรือถ้ามองว่าเรื่องโดนของเขาอาจจะหลุดจากของแล้วก็ได้ ของไม่ดีออกจากตัวไปแล้วก็ได้ แต่ลึกๆนะคะ ภายในใจเขารู้สึกเวิ้งว้างเศร้า รู้สึกเหมือนขาดความมั่นใจ คุณให้กำลังใจเขาหน่อยนะ มันเหมือนกับว่าโอเคแหละเขารักคุณ แต่ไอ้มือที่3อ่ะมันถึงมันจะทำของไม่ดี หรือจะผ่านเหตุการณ์ไม่ดี แต่มันก็ยังมีความรู้สึกดีๆหลงเหลืออยู่ แต่ถามว่าคิดจะกลับไปคบไหม คิดว่ายากค่ะ ดูไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่จะเล่าว่ายังไงบ้าง ไพ่บอกว่าเทวดาครูบาอาจารย์คุ้มครอง ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับมือที่3ยังแอบติดต่อกันอยู่ไหม พูดได้เลยค่ะว่าไม่มีการติดต่อกันแล้ว จบสิ้นกันไปแล้ว ทุกวันนี้เขาอยู่กับเราด้วยความรักนะคะ อยู่ด้วยความหวังดี แต่ถามว่ามีบางโมเมนต์ไหมที่คิดถึง มือที่3 มันก็มีอยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็น side effect เป็นผลกระทบของการที่เขาเคยแอบกัน แอบมีอะไรกันเนาะ แอบคบแอบหากัน แต่ถามว่าเขาอะอะไรจริงจังไหม ไม่ค่ะ แล้วถ้าถามว่าทางนู้นจะติดต่อมาไหม ทางนู้นพยายามแสดงตัวตนนะคะ พยายามติดต่อกลับมา แต่คนของเราเลือกที่จะไม่สนใจ แล้วก็รู้สึกว่าเจ็บ แล้วมีการแทงข้างหลังใส่ร้ายใส่ความอยู่ เขาไม่สนใจอยู่แล้วค่ะ อะไรดีๆ รับกลับกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ